โอเคครับสำหรับการอบรมออนไลน์ e-learning นะฮะเราก็ต้องโหลด ตัวแอปพลิเคชันชื่อ VDLT นะครับเป็นของการ กรมการขนส่งทางบกนะฮะก็เลือกตามประเภทงานบริการนะฮะนี่คือขอใบอนุญาตเนาะ แล้วก็จองวันนะฮะวันที่เราจะไปต่อใบขับขี่นั่นเองนะฮะนี่คือวันที่เราจะไปต่อที่ขนส่งนะฮะแล้วก็จองวันที่เขาว่างนะฮะเขาจะมีสัญลักษณ์อยู่แล้วเราก็จะได้บาร์โค้ดสำหรับการจองนะฮะเอาไว้จุดนี้เพื่อจะไปโชว์ตรงนั้นอ่ะเรามาดูข้อสอบกันคร่าวๆนะฮะข้อสอบก็จะหน้าตาแบบนี้นะฮะก็จะมีแบบทดสอบก่อนอบรมด้วยให้เราเลือกมีอยู่ประมาณ3ข้อนะฮะก็โดยทั่วๆไปนี้ลองดูแล้วก็ลองไปตอบเล่นกันดูนะฮะประมาณนี้ แล้วก็พอหลังจากนั้นเราตอบคำถามได้แล้วใน3ข้อในก่อนแบบทดสอบก็จะเข้าไปในช่วงของวิดีโอก็จะมีวิทยากรในการพูด เกี่ยวกับเรื่องการขับรถเรื่องอะไรประมาณนั้นนะฮะเรื่องความไม่ประมาทเรื่อง ทั่วๆไปประมาณนั้นนะฮะตรงนี้ก็เราก็ต้องการใช้โทรศัพท์ในการฟัง e-learning ก็ต้องระวังนิดนึงนะฮะเพราะว่า ตอนนี้เขาบังคับให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะก็คือ ฟังเราอาจจะไม่ได้มองจออะไรก็แล้วแต่นะฮะก็ไม่จำเป็นขณะนั้นแต่ถ้าบอกว่านั่งดูได้ก็มันจะมีคำตอบของ แบบทดสอบอยู่ในนั้นนั่นเองนะฮะ ก็ได้ความรู้ไปนะฮะในช่วงเวลา1ชั่วโมงนะฮะก็ต้องหาเวลาที่ว่างนิดนึงอย่าให้โทรศัพท์เข้าอย่าแบบว่าพลิกโทรศัพท์ไปมาสลับหน้าไปมาแบบนี้ไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันจะเริ่มต้นใหม่นะฮะอันนี้ต้องเตือนไว้นิดนึงสำหรับท่านที่จะอบรม e-learning นะฮะ เพราะว่า เขาบังคับนั่นเองเขาให้ตั้งแต่เริ่มต้นดูตั้งแต่เริ่มต้น1นาทีแรกวินาทีแรกไม่ใช่1นาทีแรกจนจบนะฮะพอจบแล้วมันถึงจะ มีแบบทดสอบขึ้นมาแต่ถ้าบอกว่าเราพลิกไปทำอย่างอื่นก่อนเช่นมีสายโทรศัพท์เข้าหรือว่าไลน์เข้าเราไปกดดูเสร็จปั๊บมันจะหยุดทันทีพอหยุดเสร็จปั๊บมันต้องเริ่มต้นใหม่นะฮะก็ การอบรม ในข้อความที่เขาขึ้นอยู่นะฮะอันนี้ที่ผมแคปเอาไว้ ก็ผมก็อบรมไปอย่างนี้แหละ แล้วก็ดูข้อความที่เขา จะอยู่ในแบบทดสอบนั่นเองนะฮะก็ในช่วงระหว่างกลางที่เราฟัง วิทยากรเขาพูดถึงเรื่อง ความแบบประมาทนู่นนี่นั่นนะประมาณนั้นก็อาจจะมี แบบทดสอบขึ้นมานะฮะก็คือถามคำถามขึ้นมาประมาณนั้นนะฮะอันนี้ต้องกดนิดนึงกดให้มันถูกเลยเพราะว่ามือผมกดไปโดนแล้วมันเปลี่ยนไม่ได้ฮะมันแก้ไขไม่ได้อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคนอื่นแก้ไขได้หรือเปล่านะพอกดไปแล้วมันกดแก้ไขไม่ได้ต้องกดต่อไปอย่างเดียวเลยอันนี้ ที่มันขึ้นมาระหว่างที่วิทยากรพูดอยู่นะ พอเราจะกดเลื่อนเลยไม่ได้พอไปเลือกมือยังไม่ทันเลือกเลยไปกดหน้าจอปุ๊บกลายเป็นเลือกข้อนั้นแล้วมันแก้ไม่ได้ครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่เว็บไซต์หรืออะไรต่างๆมัน แต่ก็ไม่เป็นไรไม่มีผลอะไรนะฮะเพราะว่ามันจะมีผลกับการ แบบทดสอบตอนจบนั่นเองนะฮะถ้าเราฟังข้อความที่เขาพูดอยู่ก็ ยังไงก็ตอบได้อยู่แล้วแหละเพราะว่าเขาตอบคำตอบอยู่ในนั้นเลยคำตอบอยู่ในที่ วิทยากรท่านพูดนะฮะประมาณนั้น พอหลังจากนั้นเราฟังจนจบแล้ว ก็มีแบบทดสอบตอนจบนะฮะพอตอบถูกแล้วก็จะได้ผ่านการอบรมแบบนี้นะฮะแล้วก็จะมี นี่ฮะใบที่ผ่านการอบรมแล้วก็แคปเอาไว้เพื่อจะไปที่ขนส่งนะฮะ ในวันที่เราจองนั่นเองนะฮะเช่น ในเบื้องต้นตอนแรกที่เราเข้าแอปพลิเคชันใช่ไหมฮะที่เราจองตอนที่ต้นคลิปนะฮะเราจองเสร็จปั๊บเราจองวันไหนเราก็ไปต่อใบขับขี่วันนั้นนะฮะไม่ใช่เป็นการจองการอบรมออนไลน์นะ อบรม e-learning เรา อบรม ตอนไหนก็ได้นะฮะก็คืออยากเข้าไปดูแล้วก็อบรมไว้เพื่อจะเอา ตัวที่เราต้องแคปหน้าจอที่เราบอกว่าผ่านการอบรมแล้วคือแบบทดสอบแล้วนั่นเอง ส่วน วันที่เราจองคือวันที่เราจะไป สอบสมรรถนะนั่นเองฮะสอบ การ เช็คสายตาดูสีดูอะไรประมาณนั้นนะที่ท่านที่เคยต่อใบขับขี่เนาะถ้าบอกว่าต่อใบขับขี่ รถยนต์หรือว่าจักรยานยนต์อะไรมันน่าจะคล้ายๆกันนะฮะก็คือทดสอบสายตาทดสอบ การตั้งเสาหรือว่าเหยียบคันเร่งอะไรประมาณนั้นนะฮะเหยียบคันเร่งเหยียบเบรก เหยียบคันเร่งแล้วก็เหยียบเบรกประมาณนั้น ก็ต้องไปทำอยู่ดีเพราะ วันที่เราสอบนั่นเองนะฮะอันนี้หลังจากที่เราได้ e-learning และผ่าน e-learning เรียบร้อยแล้วเราก็ เอา ข้อความที่เราแคปไว้ที่หน้าจอเอาไปแสดงที่ขนส่งในวันที่เราจองนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวบางท่านจะเข้าใจผิดว่าการจองคือการจองวันอบรมไม่ใช่นะฮะการจองคือการเข้าไปถ่ายรูปนั่นแหละก็คือการเข้าไป สอบนั่นแหละสอบสมรรถนะนะฮะนั่นเองก็ ไปให้ตรงวันถ้าเกิดว่าเราไม่ไปไม่ตรงวันก็อาจจะต้องรอจองใหม่นั่นเองนะฮะจองใหม่ก็ อาจจะเลื่อนไปเยอะช่วงนี้ก็น่าจะเป็นเดือนแล้วฮะเพราะว่าค่อนข้างจะเต็มเหมือนกัน เพราะว่าช่วงโควิดรอบ2ก็มากันเยอะเลยนั่นเอง ก็คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ สอบใบขับขี่อยู่จะต่อใบขับขี่นะครับใบขับขี่หมดของผมก็หมด ไป ได้เป็น2 เดือนแล้วมั้งประมาณเดือน 2 เดือนนะฮะเพราะว่า คิวมันยาวนะฮะกว่าจะ ได้ต่อนะฮะมันก็จองคิวไว้ยาวพอสมควรนะฮะโอเคคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่หาข้อมูลอยู่อันนี้ค่อนข้างจะละเอียดเลยนะฮะ ส่วน เรื่องการเลือกหัวข้อนั้นก็ลองไปหาเลือกดูให้ตรงกับรถของเรานะที่เราใช้งานนะฮะอ่านข้อความให้ถูกต้องแล้วก็เลือกให้ถูกต้องนะฮะจากเบื้องต้นงานทะเบียนนั่นเองนะฮะโอเคคลิปนี้ ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะฮะเกิดมีอะไรอัปเดตในข่าวอื่นๆก็ยังไงฝากกดติดตาม channel ไว้แล้วกันนะครับพอดี channel ผมจะมีทำดนตรีทำงาน DIY ทำงานเล่นเกมอะไรประมาณนั้นหลากหลายนะฮะพอสมควรอันนี้ถ้าเป็นคลิปที่เป็นประโยชน์แล้วเราก็ทำผ่านมาแล้วก็เอาไว้เป็น แนวทางให้ท่านที่หาข้อมูลอยู่ได้นะฮะประมาณนั้นโอเคครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับขอบคุณครับที่รับชมครับสวัสดีครับ